ทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่ประเด็นทองคำของเราเหมือนเดิมนะครับนักลงทุนครับ เดี๋ยวผมสรุปให้แบบนี้ ในส่วนของราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะ แต่เป็นการปรับตัวลงที่มาอยู่แถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ กว่าๆสุดท้ายณเวลาปัจจุบันนั้นก็มีการ rebound กลับขึ้นมาแล้วประมาณ สี่พัน กว่าจุด และก็ห่างจากกราฟนะครับบนยอดนี้เลยเนี่ยประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ตีเป็น แปดพัน จุดก็ได้ ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ หนึ่งในสาม แล้วครับ ก่อนจะกลับไปที่ยอดเดิม คำถามก็คือว่าคุณครับเขาลงมาทำไม บางสำนักบางคนนะครับส่งข้อความมาหาผมบอกว่าคุณครับทองเนี่ยมันอาจจะจบรอบขาขึ้นที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ครับ มันอาจจะต้องลงไปที่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อย เลยก็เป็นไปได้ บางคนที่อยู่ขาบายได้ยินแบบนี้ก็ไม่พึงพอใจนะครับ บอกว่ามันจะลงไปขนาดนั้นได้ยังไงคุณครับ แน่นอนครับ การวิเคราะห์นั้นไม่มีใครที่จะถูกทั้งหมด และก็ไม่มีใครที่จะผิดทั้งหมด ดังนั้นตลาดจะเป็นคนเฉลย แต่หน้าที่ของเรารวมไปถึงตัวผมเองนั้นต้องรายงานกับนักลงทุนด้วยความเป็นกลาง เรามาดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับว่าทองคำเนี่ยมันจะมีโอกาสลงไปลึกขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอครับ อันดับแรกเลยนะครับในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น เราจะสังเกตเห็นว่าดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐต่างก็มีการปรับตัวลงครับใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเห็นเห็นว่ามีการปรับตัวลงจริง แต่เมื่อเราดูใน time frame ใหญ่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าดัชนีในตลาดหุ้น เอาแบบ time frame day one เลยนะครับ เราทุกคนจะเห็นเหมือนกันว่าเขานั้นเป็นเทรนขาขึ้น แม้ว่าจะมีการย่อตัวจากด้านบนลงมาด้านล่างที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดเลยนะครับในวันศุกร์ที่แล้ว แต่ผมถามกับนักลงทุนจริงๆครับ ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าขา buy จะต้องกังวลไปเพื่ออะไรในเมื่อโครงสร้างหน้า buy มันยังไม่เสียเลย ยกเว้นคนที่เขา overtrade จะต้องกังวลใจจริงๆ ถามว่าแล้วโครงสร้างเทรนขา buy มันจะเสียตรงไหน ผมติดดอยอยู่ด้านบนเลยคุณประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ เลย ต้องเครียดตอนไหน ถ้าเราเป็นคนเทรดในกรอบใหญ่นะครับ เราอาจจะดู low ดู high ก็ได้ แต่ถ้า day one มันใหญ่เกินปกติผมจะใช้ time frame day one กับ weekly ในการเทรดอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้านักลงทุนเป็น day trader นักลงทุนควรจะใช้ เอช วัน กับ เอช โฟร์ หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงจะเป็นระยะที่ค่อนข้างเหมาะสม ดังนั้นเรามาดูตัวนี้กันก่อน เรามาดูใน time frame สี่ ชั่วโมงก่อนก็ได้ครับ เพื่อจะให้มองเห็นภาพอย่างชัดเจน เราทุกคนจะเห็นว่ามันมีจุดโซนแนวรับสำคัญตัวหนึ่งนี่อยู่บริเวณแถวนี้ครับ นี่บริเวณตรงนี้นี่เป็นจุดรับที่มีความสำคัญมากๆเลยนะถึงมากที่สุดเลย ซึ่งคือโซนตัวเลขประมาณนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ โดยประมาณนะครับ ขยับนิดนึง เสริมหน่อยๆ ลึกลงไป จนถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า โซนนี้มีความสำคัญอย่างมากครับทุกท่าน ถ้าว่าราคาทองคำขยับปรับตัวลงมาแล้วทะลุไปได้ อันนี้เนี่ยน่ากังวลใจจริงๆว่าในระยะสั้นทองคำเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหน้า sell อย่างชัดเจนแล้ว ชนิดที่ว่าฟื้นตัวได้ช้าอย่างมาก แต่เราก็มาดูครับว่าดัชนีคุณลงลึกจริงนะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะ NASDAQ ครับ แต่ผมปรากฏว่ายังไม่มีตัวไหนเลยที่ลงจนหลุดจากบริเวณโซนแนวรับสำคัญครับ มันก็เลยเป็นตัวบอกกับเราตัวหนึ่งว่า อ๋อ เนี่ยตลาดเนี่ยครับคุณเขาทำการปรับฐานเฉยๆนะ ยังไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงปัจจัยอะไรขนาดนั้นเห็นไหมครับ NASDAQ ลงมาเนี่ยถึงโลบริเวณตรงนี้เลย สุดท้ายก็ rebound bounce กลับขึ้นไปนะครับ จนถึงณเวลาปัจจุบันก็ยังเด้งอยู่ มาดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ปรับตัวลงเหมือนกัน แต่อะไร แนวรับนี้ยังไม่หลุดเลยครับ แล้วมาดูตัวของดาวโจนส์สิครับ ดาวโจนส์เป็นยังไงบ้าง ปรับตัวลงเหมือนกัน แต่เนี่ยลงช้ากว่าชาวบ้านเลยนะฮะ จริงๆแล้วโลสำคัญอยู่นี่เลย แต่นี่อะไรครับ ลงได้แค่นี้เองครับนักทุน แล้วมาดูดอลลาร์ ดอลลาร์ขยับปรับตัวขึ้นนะ แต่ประทานโทษครับ ดอลลาร์ขยับปรับตัวขึ้นจริงในสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่หลักในการดูเทรนด์เราจะมาดูกันว่าการฟื้นตัวของดอลลาร์นั้นคุณขึ้นได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเทรนด์เลยหรือไม่ ผลปรากฏว่าดอลลาร์นั้นขยับปรับตัวขึ้นจริงครับ เกือบๆจะถึง สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของระยะทางทั้งหมด แต่ก็ไม่ผ่าน ในวันนี้ดอลลาร์ขยับปรับตัวลงกลับมาแล้วครับ แบบเต็มแท่งสุดแท่งเลยฮะ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าตัวของดอลลาร์เองนั้นยังอยู่ในเทรนด์ขาลงอยู่เลยนะครับ มันเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่าการลงของราคาทองคำเนี่ยมันคือการปรับฐาน ผมถึงได้เน้นย้ำกับนักทุนตลอดเลยว่านักทุนครับไม่ต้องกลัวอะไรนะ ถ้าพี่ไม่ได้ overtrade ยังไงพี่ก็รอดอยู่แล้วนี่ครับ นี่คือเทรนด์ของตัวดอลลาร์ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหมครับ ดังนั้นพื้นฐานเขายังไม่ได้เปลี่ยน และเมื่อพื้นฐานยังไม่ได้เปลี่ยนนั่นแปลว่านักทุนจะสามารถลุ้นเทรดหน้า buy ได้ อันนี้คือภาพรวมก่อนนะ เราคุยถึงภาพรวมก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงภาพระยะสั้นแบบรายวัน ภาพรวมใหญ่ๆ คนที่อยากจะสะสม buy ยาวๆ ขอให้รู้ตรงกันเลยว่าทองลงแค่ไหน แล้วแต่คุณเลยครับ คุณจะลงเป็นหมื่นจุด คุณจะกี่พันจุดก็ได้ในรายวัน ตราบใดที่ยังไม่หลุดสองตัวเลขตรงนี้ มันคือโอกาสที่ดีของนักลงทุนครับ นี่ลงมาวันศุกร์แล้วเด้งขึ้นไปผมยังแอบเสียดายอยู่เลยนะ เพราะว่าเขาเกี่ยวออเดอร์ในพอร์ตผมมาแค่ห้าไม้เอง แล้วก็ดันย่อมาโดนกันทุนอีกก็ได้ไปไม่เท่าไหร่ครับนิดเดียว แต่นั่นแหละครับหลังจากนี้ถ้าลงถ้าไม่หลุดตรงนี้แล้วตลาดหุ้นก็ไม่ได้มีการเทขายอย่างรุนแรงยังค้างเติ่งอยู่บริเวณด้านบนแบบนี้นั่นแปลว่ามันคือการเททำกำไรสามารถสวนบายได้ระยะยาวจบนะครับถือว่าพูดชัดเจนนะไม่มีแบบให้นักทุนห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมให้น้ำหนักตามนี้เลยถ้านักทุนเข้าใจตรงกันผมขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวอันนี้คือในระยะยาว ทีนี้เรามาคุยในระยะสั้นออเดอร์เรากลับมาเป็นบวกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ระยะสั้นว่าอย่างไรระยะสั้นเนี่ยราคาทองคำเริ่มฟื้นแล้วแต่เชื่อได้เลยว่ายังมีบางคนที่จะกด sell กันอยู่ครับในวันนี้แล้วผมไม่ควรกด sell หรอครับ ควรครับและก็มาถึงจุดแล้วถ้าคุยกันในภาพยาวกับระยะสั้นรายวันนี่จะมองต่างกันเลยครับถามว่าเพราะอะไรวันศุกร์นั้นจริงๆต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการขยับปรับตัวลงครับจนมีการสร้างโครงสร้างเทรนขา sell มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้การเทรดสั้นรายวันของนักลงทุน มันจะมีทั้งขา buy ขา sell ที่อยู่ในตลาดบางคนติด sell ด้านล่างผมกังวลใจจังเลยคุณครับ ผมไม่รู้ว่าจะถือต่อไหมหรือว่าจะควรจะ cut เลยดีไหม เดี๋ยวผมขอเริ่มนะฮะจากฝั่งของขา sell ก่อนเลยครับ อ้าวคุณอานะกมลบอกว่าเสียงครูเปาเบามาก เอ่อเดี๋ยวสอบถามนักทุนก่อนนะครับเสียงผมเบาหรือเปล่านะถ้าเสียงผมเบามาผมปรับให้นะตอนนี้ดังขึ้นไหมครับดังขึ้นสักนิดนึงหรือยังถ้าดังขึ้นแล้วยังไงบอกผมหน่อยนะครับมามามาเดี๋ยวเริ่มพูดจากฝั่งของขา sell ก่อนเพราะว่าการเทรดสั้นในรายวันนั้นวันนี้ไม่ได้มีแค่ขา buy ไม่มีขา buy อะไรคุณครับทองขึ้นแต่เช้าเลยแล้วมันขึ้นต่อเนื่องเลยใจเย็นๆครับ ทองขึ้นได้เพราะอะไร มันยังไม่ถึงจุด sell ของวันนี้เลยครับขา sell เขาเลยไปนั่งรับประทานบุฟเฟ่กันอยู่อาจจะไปเที่ยวห้างสรรพสินค้ากันอยู่ก็เป็นได้เหมือนกันนี่แล้วขา sell กำลัง sell จะมาตอนไหนเราจะรู้ได้อย่างไร เราจะวัดกันที่สามตัวเลขตรงนี้แหละครับ สองแปดเจ็ดแปด สองแปดเก้าสาม สองเก้าศูนย์เจ็ด บริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้นะครับมีระยะทางประมาณ สองพันเก้าร้อย จุดถ้าทะลุได้คือกลับหน้า buy เลยกลับทั้งเทรนเล็กเทรนใหญ่กลับหมดเลยแต่ถ้าทะลุไม่ได้ ภาพใหญ่เนี่ยคือมันเป็นหน้า buy มันคุยกันง่ายขา sell เขาไม่ยุ่งอยู่แล้วครับภาพใหญ่ทองมันยังไม่กลับไปเป็นเทรนขาลงหรอกครับแต่ในระยะสั้นรายวันและนักทุนส่วนใหญ่ในไลฟ์หกร้อยกว่าท่านนี้เป็น day trade ด้วยดังนั้นใครที่ติดไม้ sell อยู่ที่ด้านล่างอย่าเพิ่งถอดใจเพราะว่าขา sell ในวันนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ ขา buy บางคนได้ยินว่า ขา sell มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วแสดงว่าผมก็ต้องระมัดระวังหน่อยใช่ไหมคุณครับถูกต้อง ขา buy ต้องระมัดระวังตัวให้ดีๆครับนักทุนเห็นทองคำขึ้นซึมแต่เช้าผมละระแวงมากเลยกลัวว่านักลงทุนนั้นจะประมาท จะประมาทเห็นว่าราคาทองใน time frame เอช วัน นะครับมันขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยคุณคงไม่มีคน sell แล้วไม่ใช่ ที่มันไม่มีคน sell เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุด sell ครับจุด sell อยู่เบื้องหน้าของนักทุนนี่เองเห็นอะไรไหมครับตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพยายามจะขึ้นแต่ก็ไม่ผ่านเพราะกำลังตัวเองไม่พอ นี่ย้อนกลับมาอยากจะ test ทดสอบความแข็งแกร่งของขา sell รอบที่สองแล้วเดี๋ยวมาตกช่วงตลาดอเมริกาพอดี ดังนั้นขอสรุปขา sell แบบนี้เลยครับว่าในช่วงตลาดสหรัฐอเมริกานะครับนักลงทุนครับถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรในคืนนี้ขา sell ที่ติด sell อยู่ด้านล่างลุ้นได้เต็มที่อีกแค่ สามพัน จุดตรงนี้นะครับถ้าทะลุไปควรพิจารณาการแบ่งคัดตัดขาดทุนไม่งั้นเขาพานักลงทุนกลับ high เดิมแน่ แต่ทีนี้ถ้านักลงทุนบอกว่าผมติด sell ลึกเลยคุณครับออกไม้แก้ได้ไหมได้ครับแต่ก็จะมีระยะการ sell อยู่แค่ประมาณ สามพัน จุดเช่นเดียวกันในโซนน้ำเงินตรงนี้แหละ เฉลี่ยไม้ดีๆบริหารความเสี่ยงให้ได้ดีมีโอกาสรอดตัวได้ครับ ทีนี้ขา buy ผมจะต้องทำยังไงดีเลยคุณครับควรจะรอย่อ buy ขา buy แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วประมาณ สี่พัน กว่าจุดแต่ผมจะบอกกับนักลงทุนนะครับ ช่วงนี้อย่าเพิ่ง buy กันแบบจริงจังถ้าเป็นไปได้ใส่หลอตน้อยไว้ก่อนการจะ buy แบบจริงจังของนักลงทุนในคืนนี้ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองพัน แปดร้อยห้าสิบ ลงไป ถ้าทองเกิดทุบจากโซนน้ำเงินตรงนี้ลงไปต่ำกว่า สองพันแปดร้อยห้าสิบ สองพันแปดร้อยสามสิบ อันนี้ถือว่ารับ buy ได้ตามปกติ เพราะว่าทองมันจะไม่ลงอย่างเดียวมันจะเป็นการลงสลับกับการเด้งกลับขึ้นมาลงแล้วเด้งนักลงทุนจะมีโอกาสจังหวะในการเคลียร์ออเดอร์ของหน้า buy ถ้าไม่ได้ overtrade ยังไงก็รอด นะครับอันนี้ชัดเจนนะ แสดงว่าถ้าเราจะต้องเข้าออเดอร์ตอนนี้เลยคุณครับเราควรจะแบบว่ารอ sell แถวๆนี้แล้วใช่ไหมครับใช่ครับอ้าวแล้วคุณมากด buy ตรงนี้ทำไมครับเนี่ย <laughs> นะครับคืออย่างที่บอกครับทุกท่านผมเป็นคนที่เทรดทองแต่หน้า buy อยู่แล้วแล้วผมก็แจ้งกับทุกคนเลยนะครับว่าออเดอร์จริงจังการ buy แบบจริงจังแบบจัดเต็มเลยนะครับควรจะเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ลงไป ยาวได้เรื่อยๆเลยครับนักทุนครับจนถึงบริเวณนี้เลย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เฉลี่ยไม้ให้ดีๆ ยังไงก็รอด แต่ถ้าแถวนี้นักทุนบอกว่าผมอยากจะ buy จังเลยคุณครับเนี่ยต้องรับความเสี่ยงนะไม้ buy ตรงนี้ผม buy เพื่อรักษาโอกาสเท่านั้นเองเลยให้ค่ากับเขาได้เพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พอจะมองเห็นภาพใช่ไหมครับดังนั้นขา sell อธิบายเรียบร้อยขา buy อธิบายเรียบร้อยถ้าขา buy เข้าใจตรงกันขอเลขหนึ่งครับส่วนขา sell ถ้าเข้าใจตรงกันขอเลขสองฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับคุณผู้ชมนะครับ คำถามสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเทรดนี่คือเราควรจะเทรดหน้าไหนดีนะคุณ เอาแบบเป็นกลางนะครับไม่เอ็นเอียงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเขารอ sell ในบริเวณโซนตรงนี้ได้ครับจะถึงแล้วครับนักทุนอีกนิดเดียว วันนี้ที่ทองเขายังไม่ย่อให้นักทุนเห็นเป็นเพราะว่าเขายังไม่ถึงจุดที่คนจะต้อง sell กันนี่นี่เริ่มย่อแล้ว เมื่อกี้ที่ผมยังบวกอยู่เลยนะครับตอนนี้เริ่มกลับมาติดลบหน่อยๆแล้ว โอ้ต้องมาดูนะครับมาดูนะบางคนเผลอกดผิดไปกด sell ตรงนี้เลย ถ้าผมมีไม้ sell สองพันแปดร้อยสามสิบ กว่าๆต่ำๆเลยนะแต่ถ้าเทรดหลอตน้อยเช่น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ผมเข้าไม้แก้แน่ๆครับในบริเวณ สามพัน จุดตรงนี้ คงจะลุ้นได้คงคงจะยังไม่ยอมปล่อย เพราะว่าทองคำหน้า sell มันกำลังจะเริ่มต้น แล้วขา sell เขาจะยอมแพ้กันทั่วโลกก็ต่อเมื่อทองสามารถกลับไปยืนทะลุ สองเก้าศูนย์เจ็ด ได้ครับ แค่นี้เองไม่ไม่มีอะไรที่ ลึกลับซับซ้อนไปกว่านี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่การบอกว่าพี่ยังติดอยู่ที่ สองแปดเก้าศูนย์ อยู่เลย รอลุ้นครับพี่การคิดว่าเดี๋ยวคืนนี้น่าจะมีสงครามใหญ่คำว่าสงครามใหญ่ไม่ใช่อิสราเอลฮามาสไม่ใช่ยูเครนรัสเซียนะครับผมหมายถึงทองเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรครับ ราคาทองคำกับกองกำลังขา buy นี่เข้ามาประชิดเขตชายแดนแล้ว แล้วก็ด้านบนนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเป็นฐานทัพของฝั่งขา sell ด้วย เดี๋ยวมันจะเกิดการปะทะกันคืนนี้น่าจะมีการเคลื่อนไหวแรงครับนักลงทุน แม้ว่าจะเป็นวันจันทร์จับตาดูให้ดีๆครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจบไลฟ์กันอีกสักครู่เดียว เพราะถือว่ามีออเดอร์แล้วแต่ว่ากราฟยังไม่เคลื่อน นะครับ คุณเดี๋ยวถามอีกรอบนึงถ้าขา buy ถ้าเกิดผมกด buy แล้วมันทุบลงมาล่ะครับ ก็ถ้านักลงทุนเทรดหลอตน้อยๆผมจะพูดเหมือนเดิมว่ายังไงก็ต้องรอดแน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีอะไรน่าวิตกกังวลใจ เดี๋ยวมารอรับเพิ่มด้านล่าง และอีกไม้หนึ่งนี่คุณจะรับตรงไหน ไม้ สองแปดห้าศูนย์ นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรับหรือเปล่านะ เพราะว่าการเทรดของผมแต่ละครั้งเนี่ยครับถ้ามารับที่ สองแปดห้าศูนย์ มันห่างกันแค่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย จุด สำหรับผมและ สองพันเจ็ดร้อย จุดนี่ยังค่อนข้างแคบนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าทองลงแรงไหม ถ้าทองเข้าลงแรงก็จะไปรับเพิ่มประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบ แต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆย่อช้าๆ อันนี้คือกรณีสมมุติสมมุติว่าทองลงนะครับ สองแปดห้าศูนย์ เดี๋ยวผมรับด้วย แต่ก็คงให้ค่าแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหมือนเดิม เพราะเราคุยกันชัดเลยหน้า buy เรามีระยะในการเทรดหน้า buy ลึกจากกราฟปัจจุบันถึงนี่อีกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน จุดเลย ดังนั้นผมต้องมานั่งคำนวณแล้วล่ะว่า เราจะออกหลอตจุดไหนภายใน หนึ่งหมื่นสองพัน จุดตรงนี้ออกยังไงถึงจะรอด เป็นผม ถ้าราคาทองยังไม่ทำ low ผมจะออกทีละไม้ สองไม้ แค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นแหละ ถ้าลงมาด้านล่างได้ ค่อยทำการขยาย lot size ให้มันใหญ่ๆ พอจะมองเห็นภาพนะครับทุกคนครับ แล้วก็นี่เป็นหลักฐานนะฮะ วันศุกร์คุยกันว่าอะไร ผมทำตามนั้นจริงๆนะครับ เข้าออเดอร์เหมือนที่บอกกับนักลงทุนเลยนะครับ ไหนล่ะออเดอร์ผม นี่ นี่เข้าไปแล้ว แต่ว่าผมเทรดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะฮะ อุ้ย ไม่ใช่พอร์ตนี้นี่ มันเป็นพอร์ตพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่ง เอ็ม ที ไฟว์ ครับ เอ็ม ที ไฟว์ พอร์ตนี้ไม่มีออเดอร์ลืมไปขออภัยครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ